อ่าสวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ก็ยังอยู่ที่หัวหินนะครับ แต่วันนี้ฝนตกทั้งวันเลยนะครับ เราก็เลยไม่ได้ไปเที่ยวอะไรมากมายนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ร้านอาหารของโรงแรมอนันตศิลานะครับ ก็เดี๋ยวมาทานอาหารกันแทนนะครับเสียดายนะวันนี้จริงๆจะพาไปเที่ยวหลายที่นะครับ ไม่ว่าจะวัดเขาเต่าจะเป็นสถานีรถไฟหัวหินเอ่อแล้วก็เดี๋ยวตอนเย็นไม่แน่ใจจะมีเปล่ากลางคืนเนี่ยนะครับพวกตลาดชิคาด้าอะไรแล้วก็ตลาดโต้รุ่งหัวหินนะครับ เพราะว่าฝนตกหนักมาก รู้สึกว่าทั้งทั่วประเทศเลยวันนี้นะครับ ก็เดี๋ยวตอนนี้ก็มาทานอาหารก่อนครับ โรงแรมนี้เอ่อก็ติดทะเลสวยงามมากนะครับ ร้านอาหารเนี่ยนะครับ จริงๆถ้าฝนไม่ตกเนี่ยลงไปนั่งทานติดชายหาดได้เลยนะครับ บรรยากาศดีมากโรแมนติก แล้วก็โห ได้ได้ได้บรรยากาศสวยงามนะครับ ครับก็เดี๋ยวไงเดี๋ยวถ้ากับข้าวมาเดี๋ยวค่อยโชว์เพื่อนๆดูอีกทีนะครับว่าอาหารของเราวันนี้เป็นมื้อพิเศษเลยครับประชดที่ฝนมันตกแล้วกันนะครับ ขอบคุณครับที่ติดตามสวัสดีครับ ครับเพื่อนๆตอนนี้อาหารก็มาแล้วนะครับ ก็เป็นสตูเนื้อกับ หมูเอ่อซี่โครงหมูบาร์บีคิวนะครับ ก็เป็นสูตรเด็ดของทางโรงแรมที่นี่ของ Anantasila นะครับเพื่อนๆก็เห็นไหมครับสวยงามแล้วก็น่าทานมากนะครับ เพื่อนๆมีโอกาสก็ลองมาทานดูได้นะครับ โอเค เดี๋ยวไงก็ขอตัวไปทานก่อนนะครับ ขอบคุณครับ